สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ เนาะก็เห็นเท่าที่เห็น มีแชทเข้ามา บอกว่ามีไอ้นี่แล้ว มีการเคลื่อนไหวแล้ว นี่ โพสต์ของกองสลากเนาะ โพสต์ปักหมุด ที่ พวกเรารอกันหลายๆคนรอกัน เนาะ เท่าที่เห็น ก็ประมาณนี้ก็มี รูปไอคอนกดไลค์หัวใจ แล้วก็มีการ์ตูนยกมือไหว้อยู่ ก็ ผู้หญิงผู้ชาย ประมาณนี้แหละเท่าที่เห็นก็ สังเกต เราสังเกตเห็น อย่างงวดก่อนๆใช่ไหมเราก็จะนับจำนวนใช่ไหมนับ นู่นนี่เป็นลักเป็นลักษณะ อันนี้ถ้าเรานับจำนวนก็เราก็ นับได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็สิบสอง สิบสองถ้า ตามสูตร ถ้าตามสูตรนะถ้าตามสูตรก็จะประมาณว่าเป็นเลขสองใช่ไหม หลายๆคนบอกเป็นเลขสอง แต่ความคิดผมเนี่ยคืออย่างนี้นะนี่คืออย่างนี้ที่เราดูเนี่ยผมจะผมจะแยกให้พวกเราดู ตรงนี้มันมันเป็นมันเป็นช่องช่องของมันอยู่นะ นี่นะ นี่นะ ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ จะเป็นสามช่องนะ สามช่อง แล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายรูปเอารูปให้ดู อ่า นี่นะ จะเป็นช่องอยู่นะนี่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ก็คือ ความคิดผมนะความคิดผม ก็คือช่องนี้เท่าไหร่ช่องนี้เท่าไหร่ช่องนี้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลย ง่ายๆเลยเราก็ดูดูดูตรงนี้ก็ได้นี่ เครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกนะ บวกยังไงทำไมต้องบวกทำไมต้องรวมกันเพราะว่า นี่เขาก็เป็นลักษณะเหมือนสื่อบอกอยู่แล้วว่าโยงเข้าหากันนะในตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้บวกช่องนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องแรกห้า ช่องนี้หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สาม ห้า สี่ สาม สี่ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ ดูกันได้ประมาณนี้แหละเรา จะไปแยกอย่างอื่นเนี่ยมันจะซับซ้อนแล้วมันจะสับสนกัน อย่างเครื่องหมายบวกนี่ก็คือบวกกันนั่นแหละ ดูกันง่ายๆอย่างนี้เลย ก็ลักษณะไหว้ใช่ไหมไหว้ก็ ถ้าเป็นคนไหว้อะก็ห้านิ้วอะสองข้างอ่ะ ห้านิ้วสองข้างก็คือศูนย์ใช่ไหม จะใช่ศูนย์ไหม ก็อาจจะมีศูนย์ ก็อาจจะมีศูนย์ก็ อาจเป็นไปได้ก็สิบเนาะอันนี้ก็สิบ อันนี้ก็ศูนย์ศูนย์ แต่ลักษณะที่เห็นเนี่ยเห็น อย่างที่เข้าใจกันเนี่ยก็คือห้า สาม สี่ห้าสามห้าสี่ นะหรือจะแยก อ่ะแยกอย่างขนาบข้างยกมือขึ้นสองข้างอ่ะ ขนาบข้างผู้หญิงก็ได้อ่ะถ้าผู้หญิงนะอันนี้สี่อันนี้สาม ก็คือเจ็ด นะก็ของผู้ชายอันนี้ ห้าอันนี้สามก็คือแปด แปดกับเจ็ด อ่ะแปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดก็คือ ห้า นั่นแหละ แต่เราจะไป ตีไปจับก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบแต่ส่วนตัวผมก็เป็นลักษณะนี่แหละดูง่ายๆเลย ห้าสามสี่ห้าสามห้าสี่ดูง่ายๆเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้ คือ ไม่ต้องคิดมาก สำหรับวันนี้ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าไม่มีตัวเลขบอกเหมือน เหมือนไอ้ก่อนก่อนนู้นใช่ไหมก็มีงวดที่แล้วก็ยังพอดูออก งวดนี้ก็ จะว่ายากก็ น่าจะดูออก เนี่ยมันจะมาสอดคล้องกันอย่างที่ผมบอกเห็นไหมมีสาม มีห้ามีสี่ตรงเนี้ยที่มันมาเข้ากัน เนี่ยตรงนี้เห็นไหมห้าสาม ห้าสาม มันเข้ากันไหมตัวเลขก็พวกท่านก็ไปดูดูดู ไอ้ตัวนี้นี่ก็เหมือนศูนย์ห้าแปด เมื่อกี้มีไหม มันก็ โยงหากันได้ไหม มันก็มีลักษณะนี่ลักษณะ คล้ายๆมีตัวเลข ปฏิสัมพันธ์กันได้พูดง่ายๆอ่ะเราดู โพสต์นี้แล้วมันมีอีกโพสต์หนึ่งโพสต์ก่อนหน้านี่โพสต์ก่อนหน้าที่ โพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน โพสต์นี้น่าสนใจอยู่ เห็นยัง เห็นคำว่าเยี่ยมไหม เห็นคำว่าเยี่ยมไหม อ่าเดี๋ยว เอารูปให้ดู คำว่าเยี่ยมนะ นี่คำว่าเยี่ยม ชัดเจน แปดแปดนี่คือชัดเจน อ่าแต่ว่าสีม่วงนี่มันจะ ดูหลอก สีม่วงนี่จะหลอกตาเรา สีม่วงนี่จะหลอกตาเรา ตัวแรกนี่จะเป็นหนึ่งหรือหก ก็ไม่รู้ ตัวข้างหลังนี่จะเป็นหกก็สลับข้างกัน จะเป็นสองก็ต้องเอียงดู ใช่ไหม ก็คือหลอกหลอกอยู่ แต่แปดแปดนี่ แปดแปดนี่ไม่ได้หลอก ก็คือเห็นชัด อ่าแปดแปดนี่โพสโพสโพสอีกโพสหนึ่งนะ ถ้าพวกเราจะ ไอ้นี่กันผมเอา คือมัน มันน่าสนใจผมก็เลยเอามา ให้ดู เดี๋ยวลองเอียงดู ลองเอียงดู นะ ใช่ไหม แปดเห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นลักษณะพอเอียงดูเป็นลักษณะเหมือนสองนะ ใช่ไหม อ่า เป็นลักษณะเหมือนสอง ก็ นี่แหละ ประมาณนี้ก็มีไปพิจารณาดู ถ้ากลับหัวตรงนี้นะ ถ้ากลับหัวแล้วก็พลิกดูก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะ ตัวสุดท้ายนี่นะ ตัวริมนี้นะ เป็นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งก็จะมาเข้ากับ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นี่เก้าหนึ่งมาเข้ากับตัวนี้ นี่เป็นเก้าหนึ่ง เอาพวกท่านก็ ไปไล่ดูไปลองไล่ดู นี่แหละที่โพสต์น่าสนใจ แต่อันนี้โพสต์ปักหมุดของเรา โพสต์ปักหมุดของเรา ก็ สรุปไปเลยของผมก็ห้าสามสี่ห้าสาม ห้าสี่ แค่นี้เลยผมสรุปง่ายๆอย่างนี้เลย โอเคเนาะ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนร่ำร่ำรวยๆมีกำไรกันทุกคน สวัสดีครับ